สวยนี่แหละสิ่งที่ต้องการ โอ้สวยๆครับ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเช่นเคยครับผมพาไป ตีรังผึ้งนะครับผม อ้าว <laughs> ก็มากับน้องๆทุกคนนะครับผม
คือครับ
ไป ทีนี้ เดี๋ยวประกวดครบกันด้วยนะครับวันนี้ใครจะควันเยอะนะครับแต่ตอนนี้ผ่านโอบ
พี่พ่อผมนี่จะไม่ปลาแล้วนะ
จุดไปก่อนแล้ว
นี่อะไรยุง อะไรยุง
รังผึ้งนะครับ
ไปต้องสติ
อยู่ข้างบนครับผมมองไม่เห็นนะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับ แต่ก่อนจะขึ้นไปข้างบน อ่ะ นี่คือ ที่ที่เขา มาเอาก่อนนะครับหรือว่าเอายังไงเอาไม่ได้หรือว่ายังไงแต่ผึ้งยังอยู่ ข้างบนเหมือนเดิมครับ อ่ะ เดี๋ยวจะ ลำต้นนี้จะไต่เถาวัลย์ขึ้นไปก่อนแล้วก็ตอกเหล็กขึ้นไป นะครับ อ่ะ
อ่า
จุดครบแล้ว <laughs> ขวัญขึ้นไปหาแล้ว
มือแตกกัน
ไปอันตอกเหล็กเลย
หากับฟังนี่ชุดเนี้ย
หลังวันนี้ขอเป็นคลิปปิดฤดูกาลตีผึ้งด้วยนะครับผมไป
ยุงกี่ปบใกล้ ที่เล่นตรงมัน
ผมบอกช่วงเลย
นัก
อยาก
เหมือนกับทำครบมาประกวดกันนะครับวันนี้
ผมสวยสุดครับ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวคนไหล โอ้โหเก็บสูงไว้กัน
เดี๋ยว
กับทรงไม่อยู่
เดี๋ยวก็เก็บทรงไม่อยู่อีกแหละ
น่ะครบหมดไอ้ครบหมดละ
จนนี้เลยเหรอ
อืมจดเก้านี่เลย ไปขึ้นนี่ไปจดตั้งแต่นี้เลยก็ได้
เพราะของ
คนดำคนแดง
เหมือนมีคนมาเอาไปแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเอาไม่ได้หรือเปล่า ไม่มีร่องรอยการขึ้นเลยครับแต่ผึ้งยังอยู่ตรงนี้นะครับ ไม้สอยก็ไม่มีก็ไม่รู้เขาเอาวิธีไหนนะครับแต่ผึ้งยังอยู่นะครับผม
ดูกระเป๋าฟรีเจากรีวิว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่หลังก็ได้เอาอยากแก่ใกล้ต่ำ
นี่พี่
เออมีด
มีดนะไอเอามีด
นี่ปองเงี้ยครับพี่
ตกกลาง
ตกกลาง ทางพุทธ
อี
บอกสามปีเสียงมองอยู่กันบอก
<laughs>
สี่ปี
คิดละ
มันไม่ใช่เหมือนลูกพี่ที่เปิ้นจะอู้
อีแล้วกัน
ทุกอย่าง
คิดละ
ไม่
อีล่ะ
ที่ด้านหลุมเขาต้องระมัดระวังไว้ก่อน
ระมัดระวัง
อืม เขาเรียกว่า safety
อุ้ย
safety ตัวเอง
ตั้งกับลงไปเลยวะแอะ
ผ่านเขาว่ากล่องแข่งกันตกกำเมียงยังไง
ใจสีเลยพี่เดี๋ยวพอพาเราได้หลุมมีจักคนเหี่ยวหนึ่ง
ไหนนิ้วพวกปีเขาบอกปฏิ
อู้ยสิ
ผมไม่ได้จุดแต่โอ้ประมาณแต่
เป็นชื่อหายคิดจุดหลอกไปลูก
ไม่ของทิ้งจะหมด
ปขึ้นทางซ้ายอะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวละ
น้ำบักเล็บแมว
แตนพี่แตน
โดน
แต่นะ
อย่างเงี้ยน้ำมันเล็บแมว มีอยู่เขียน
โอ้ครบเส้นโอเลยขึ้นดีเลย
ก็
<laughs>
ก็
เวลาอันนี้เวลาเอง
รอบแรกมันพลาด
อืม
เปลี่ยนจากเส้นโอสามวิไป นี่แหละ
ห้านาที
นี่ ตีตีนตัวเพ่เล่มจะไตขึ้นยาก ต่ำๆไว้กำขึ้นกำเดียวเลยนะ
ไม่มีใคร
อืมไม่สาร เอาละ ควันถึงแตกหลังละ
กันเลย มาละ
ลงเตือ แตกบ่ได้แต่บ่ลงมาเตือ
โอ้ทำที่
รู้ครับพิษ สัตว์
ลงมาละแม่นึงแมว แมวสามสี่แม่ละ แมวแมว
โอ้การครบลูกพี
คนจะตายแล้วกันนี่ คนหลายลำ
นี่อยู่ข้างบนแล้วครับผม
เดี๋ยวไปเลย
เอาฟันห้อยไว้เลย
เกิดกิน โอ้ย
หมวกกล้องหมวกกล้องเออ ได้ก็
หามันก็มัน
ยื้อปลาทั้งได้ก็
ได้ดิ
อืมถ้ายื้อปลาทั้งได้เอาหางก่อน เออ เออนะ เขาสู้เอาเนี่ย หนามหน้าตัวนะ
โอ้เต็มนี่กล้องผมดิ้นได้
ก็นั่นน่ะ วาดหางเลย เดี๋ยวน้ำหัวเพ่ขึ้นนอกไปเลย เอาดีๆนะ
ยื้อเกิดกินนี่เลย
นะ อันเดียวนะที่มันเกิดขึ้น
กล้อง
เออเอาไว้เออเอาเข้าไว้หันเออนั่นแหละ นั่นแหละได้ละได้ละ แข็งเป๊ก เพาะนางพญาพ่อม เนี่ย สวยมากอันตัวอ่อน
มัดกำเดี๋ยวนี้บ่ได้
เอากำตะปืนไง เออยัดเข้าไปเออเอามือยัดเข้าไปเออนั่นแหละ เอาคุณนักอะ เอาไป โอ้โห สวยนี่แหละสิ่งที่ต้องการ โอ้สวยๆครับ อือหือตัวอ่อน
อืมเนาะ
น้ำคืออัน
เรื่องตายเลย
แล้วให้ขนาดนัก
เอามันดี
เอาเอาวางดีๆเด้องามนะ แม่บะซวกแล้ว เอาเอาวางในแนวที่ว่าหางมันเปรียบ ลูกอ่อนน้ำหวานสวยนะครับ นั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวย สวยครับสวยสวย ทำด้านทำด้าน ทำด้านทำด้าน นั่นแหละสวย โอ้โห งามมากเลยสวมได้แล้ว
ไม่ฮะ
ไม่มันพุแต่ติดตานะ แต่ว่าเข้าตาซะแล้ว อือหือสวย สวย ตอนนี้น้ำผึ้งอยู่ที่ผมแล้วนี่ครับ คือตอนนี้พันอันก็กำลัง ถอดเหล็กนะครับ อืม
อ๋อเลย
เหนื่อยไหม
นี่ไงครับ
ไม่เหนื่อยหมวก หมวกขาด
ชาบัต
ตั้ม หมวกขาด <laughs>
บังไว้
นี่หมวกผมไม่มี ไม่ใช่ขาด นะเดี๋ยวไปลงก่อนนะ
เชื่อผม
เนี่ย
ว่า
วางหมด นี่คือลงตามเถาวัลย์นะครับท่านผู้ชม เถาวัลย์เถาวัลย์ ลงแบบเท่ๆ ทำให้เด็กข้างล่างดู แล้วผมลงแบบเซียน
เช่นยอง
โอ้โห
สวัสดีครับ
ว่า ให้เบอร์เขาไว้ละ
สวัสดีครับ
เออมันผิดโอ้ผิดที่เขาให้มา หรือว่าเขียนผิด
อ่าประมาณกิโลครับ
ไม่ถึงกิโล
เต็มที่สามขวด
เดี๋ยวที่ขวด
อ๋อ
โอ้ใครหัวใจว่า คือขาขาวอย่ามอกไอ้หางขิง
ลงไปได้กะขำกิ่งท่าน
มกครึ่งนั่นเอง
นี่ว้าวเท่าอย่างงาม นี่แหละ ปิดตากระแข็ง